อืม
เดี๋ยวโอ
อื้มโอ้ยยังเต้นอยู่
ดิน เป็น อืม
แรงยก
เรียระวังตีนจับหลุม
ยกเลยๆแข็งแรง
เอา
อ๋อ
ได้สามตัวเอง
เอาตัวใหญ่มันเด้อ
ก็ได้
ได้สามตัวเองทุกคนสงสัยเว้าดังโพดบางอย่างนี่ปลาตื่น
ครับ เนาะ
ปลาตื้นปลาตื้น
เลย
ไปเบิร์ด
ปลาอะไรตื่น
ปลาพอดีหวานเหรอ
อืมเนื้อหวานหวานอ่ะ
คนละแผนก
อืม
อืม
ลูกชิ้นเนื้อเลยนี่ ของโปรดนะคะ นี่เดี๋ยวจังมากินข้าวน้ำกันเมนูเฮามื้อนี้กะมีปิ้งปิ้งลูกชิ้นเนื้อเนาะตำถั่วแล้วก็มีปิ้งปลาประมาณนี้ค่ะ
ปิ้งปลาหมึก
แล้วก็มีปิ้งปลาหมึกพร้อมเลยค่ะ เบิ่งมากินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี จักหน่อยนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสคนอา เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะ น้องสีนุ่นอยู่ที่โคกหนองนาของเรานั่นเองนะคะ คลิปนี้นี่ น้องนุ่นนี่มากับคุณแม่นะชาติแล้วก็คุณน้านันนะคะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นี่เราจะมีภารกิจอีกแล้วก็คือเราจะมา
ตึกสะดุ้งไปปิ้งกินเที่ยงแล้วจากมันใหญ่
ตึกสะดุ้ง
แม่
ซ้ำใดละป่า
ตึกสะดุ้งปลาที่เขาเลี้ยงไว้นั่นเองค่ะ ที่ตึกไปเฮือก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมาปีใหม่เฮากะอ่ะตึกใหม่นะคะมาเบิ่งกันพุนะเฮาเก็บยาออกอะไรมานัน
จริงจริง
เดี๋ยวนั่งลงไป
นี่กับคุณนานันนะคะ
ดึงกันลงไป
อืม
นะ
ลืมมาได้นี่เนาะ
ไปพยายาม
ยกเลย
เอาขึ้นเลยได้
แข็งแรงแข็งแรงนะ
ฮะ
แข็งแรงยก
เรียระวังตีนจับ
ยกเลยๆแข็งแรง
เอา
อ๋อ
ได้สามตัวเอง
เอาตัวใหญ่มันเด้อ
ก็ได้
ได้สามตัวเองทุกคนสงสัยเว้าดังโพดบางอย่างนี่ปลาตื่น
ครับ เนาะ
ปลาตื้นปลาตื้น
เลย
ไปเบิร์ด
ปลาอะไรตื่น มีปลาดุกตัวหนึ่งนะคะ
ปลาดุกปลาดุกไม่เอา ปลาดุกที่เราเลี้ยงในบ่อแหละเราเอาลงสระใช่ไหม
เออเหลืองเลย โอ้เหลืองเลย
ปล่อยปล่อยยังไงนะทีนี้
เลยไปเลย
ไปเลยบอก
นั่นจับตรงเออไป ดันลงไป ลึก
อ๋อบีบไปสิเนาะ
บีบไปเลย
แย่แล้วนะคะปลาตื่นนะคะ
ทำคือสีตื่นๆฮะ ทำไมเป็นได้
อ่ะกระซ้ำนี่ละ ก็ประมาณเพียง
ซ้ำหัวเข้าเวียซ้ำหน้าขาเวีย
เบียร์ทางนู้นคือซิดเบ็ดอยู่นะคะบรู้ว่าน้องได้จากโตเนาะเดี๋ยวค่อยไปดู
เอาไหมนี่ฟาดลงไปบ่นี่
เดี๋ยวมันบอลนะนั้นยกเลยนั่น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบอลนะมันบอลนะตัวใหญ่ใช่ปะ
อืม เขาเป็นหมู่เป็นเป็นหยัง
อ่าน่ะ
น่านคนจะหมานคนจะหมานเด้อ
น่าได้อยู่ว่า ตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะ
เห็นอยู่นี่ก็เห็นเห็น
อืม อันนี้เราพอดีหวานนะพอดีแซ่บ
พอดีหวานนะ
ไม่เอาตัวเล็กนะ
ปล่อยลงมาเอารถ
โอ้ได้ปูความ
ได้กระปูหอมงงมากนะคะนัน
เอาไหม วางลง
เอาเอาเอาสี่แซ่บเด้อ
แข็งไปใกล้ๆเออนั่นแหละ วางลงก่อน
โอ้สองบาท
สองบาท
นี่แหละเหตุผลที่เราอยากขุดสระ แรงมา
เบิ่งมันบอลมันมันบอลบอลบอลเข้ามาไกลๆเดี๋ยวมันบอลอ้อมๆตอนนี้นู่นมัน มันบอลอ้อมๆอยู่มันหุ่จักจะลุงเฮาจะว่า
บอดักโคตรบางอย่าง
แน่นอ่านอ่านเห็นอยู่ป่ะเห็นอยู่ป่ะ มันอ้อมๆจะลุงอยู่เห็นอยู่บอลแม่
ป่านก็ป่านทุกอย่าง
ห่าน
ไม่เอามาละ
เวียเวียเวียไปลงข้างนู้นลูก ไปลงข้างนู้นให้ไล่ไล่มันมา พอมึง อันดิ อันดิ บอลออมจะลุง อ่า
แล้วสามตัว
สามตัว
ตัวเท่าเดิมเลย
ปลารุ่นเดียวกัน
ใหญ่ขึ้น
ตัวรุ่นเดียวกันเนาะ
อายุ
ตื่นขึ้นหน่อยหนึ่ง ไปนู่น เออเดินมาเดินข้ามมาสัน
อะไรนะมันหล่นลงไปนะ
ปลาแล้วตัวหนึ่ง
ไม่เอาป่ะ
เราก็เลือกแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ท่าทีพันธว่า
ตัวใหญ่ถึกเด็ดอ่ะครับ
บ่
อืมตัวใหญ่จะได้
รุ่นเดียวกันนั่นแหละปลารุ่นเดียวกัน
ยกเลยนะว่ามันบอนแล้ว
เฮ้ยไปที่เข้าแล้วล่ะ ฮึบ ฮึบเออ เออ
ยกบ่เป็น ยกบ่เป็นว่า
ตัวใหญ่ตัวนี้
เออแต่ละตัวใหญ่อีจู
ทำไมมันรู้สึกคือวันหนักก็เถื่อที่แล้วทั้งหลาย
แม่น
อันเดิมนั่นแหละนั่นแหละขยะหลายเอาลงเอาลงโอ้
โอ้ปลาเข่ง
ระวังระวังหลุมตรงนู้น
สลานออกนั้น
เอาลงก่อน
เออ เออเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนั้นแหละจะมา
น้องเวียแผนกไล่ปลา
อยู่ที่เข่าเวียเอง
ไล่ไปไล่
เพลงหัวเข่า
แย่แล้ว
เพลงหัวเข่าเหรอ นั่น เออสอง
ตัวได้ทีละสองตัว
ดูดูน้องนุ่นมันจะถูกแน่น้องนุ่นเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ปลาไง
แผนกไล่ปลา
นะแผนกไล่ปลามา
ลอง
เพลงหัวเห่า
โอ้ยนาน ห้าสิบเซน
แย่แล้วน้ำน่ะ
ห้าสิบเซน
อ่ำลีมาละอ่า
แย่แล้ว
ไปไหนแล้ว
ย่า
เออวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปปิ้งปลาตำโถเนาะ ได้ทั้งหมดจะตัว
สิบกว่าตัว
สองสี่
แย่แล้ว
แปดสิบสิบสองประมาณสิบสองสิบสาม ตัวนะคะ
พอละ
เดี๋ยวเราจะไปปิ้งแล้วก็ตำโถกินเข้าเทงน้ำกันนะคะ เอฟ ซี ทุกคน ไป ไปกันเถอะ
มาลูก
มาถุงไฟค่ะสยาม
เอาไหม เอาเลยเลยตัวใหญ่จะได้หละสัตว์
ไปค่ะทุกคนวันนี้ก่อนนี้เราจะไปปิ้งปลาตำถั่วเราต้องไปเก็บถั่วซะก่อนนะคะเก็บถั่วทำการถั่วอยู่โคกหนองนาเฮานี่แหละ ถั่วตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งหอดปีนี้ยังได้กินอยู่เลย เพราะว่าถั่วปีเขาปลูกแต่ประมาณเดือนสิงหาเนาะนั่นเนาะ ปลูกประมาณเดือนสิงหาเนาะ เอฟ ซี ย้อนย้อนไปเบิ่งได้เลยค่ะเพราะว่าตอนที่ปลูกนะก็คือ เราปลูกช่วงก่อนที่จะเกี่ยวข้าวเนาะนั่นน่ะเนาะ ตอนนี้ก็เล่มๆแล้วเก็บมันจะมือเราเก็บเข้าไปได้ต่ำนะคะ ยังกินได้อีกประมาณได้กินได้เป็นเดือนบ่นั่น
เพิ่ง
เห็นมันเป็นดอกเป็นอย่างมันเป็นเต็กนู่น
อ๋อ
ถั่วน้ำข้างอะไรนี่แห้งแซ่บกรอบไปเลย
อืม
ดูมันหมากมัน
ไปขายอยู่เงินคุณยายนี่ขายดีได้เนาะมีแต่ผู้มาซื้อนำวางขายแป๊บเดียวก็หมดเลย
แป๊บเดียวเขาถามซื้อ
เขาจะถามซื้อเอา มันแบบเข้ากับปลูกแบบปลอดสารพิษด้วยนะคะก็กินเองเนาะบ่อยากแบบใช้สารเคมีนะคะกับปลูกตามธรรมชาติ อันนี้มันยังบ่ตื่น นี่ก็หลายแต่ว่ามันยังบ่ตื่นเนาะอีกสองสามมื้อน่าจะได้กินแล้วกับเขาก็ยังอันนั้น ดีจังหน่อย
เป็นเรื่อยดูนะเป็นเรื่อยเด้อ
อืมขึ้นเรื่อยๆเป็นเรื่อยๆค่ะ น่าจะได้จานสองจานนะคะ ก็ แป๊บเก็บแป๊บเดียวนี้ได้หลายแล้วค่ะน่าจะได้จานสองจานแล้วนี่ค่ะ พอแล้วเพราะว่าเขาจะไปตำปิ้งปลา ตำโพ
เอากินสดๆนะ ไปละสองจาน
ไปไปค่ะทุกคน ไปไป ตำถั่วกัน
นี่
ดีนะ
อืม ปลาสดๆปลา
เยี่ยมเลยสุดยอดเลยครับนะ
อ่า
บายเลยนี่
ไปเลย
ดิ้นดองๆครับดิ้นดองๆเพิ่งตื้อขึ้นมาเมื่อกี้นี่
แม่น
นี่แหละพอดีหวาน พอดีหวานทำนี่
ห่วยเอากันนั้นเลยเนาะปลา
แม่
โอ้
โอ้ยยังเต้นอยู่
เป็น โอ้ย
ในการ
สด ขนาด
ในการในการ สุดยอดเลย
นี่
พวกเราตำมาถั่วเด้อมาอยากเอามากินกับปิ้งปลานี่
สดๆเลยจาก
สดจากต้น
น้องสีนุ่นก็คือปิ้งลูกชิ้นอยู่นะคะทุกคน
แบ่งหน้าที่เดียว
แบ่งหน้าที่แบ่งหน้าที่เดียว
คนละแผนก
ลูกชิ้นเนื้อนี่ ของโปรดนะคะนี่เดี๋ยวจังมากินข้าวน้ำกันเมนูเฮามื้อนี้กะ มีปิ้งปิ้งลูกชิ้นเนื้อเนาะตำถั่วแล้วก็มีปิ้งปลาประมาณนี้ค่ะ
ปิ้งปลาหมึก
แล้วก็มีปิ้งปลาหมึกพร้อมเลยค่ะเบิ่งมากินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี จักหน่อยนี่เต็มเต็มเต็ม
โอ้ไกลได้เลยนี่นี่เพราะว่า มันจังหวาน เออ
สดๆเลย
สดมันหวานเด้อ การ
ต้องลุกไปถึง
โอ้ อร่อยนะคะนั่นแหละ
แคมปิ้งหรือแคม
เดี๋ยวนะ
พอดีหวาน
เนื้อหวานหวานอ่ะ มาค่ะ เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวน้ำกันวันนี้ปิ้งปลากับตำทูเฮานี่แล้วแล้วปิ้งปลาหมึกนั่นกำลังปิ้งเนาะเมื่อกี้ ปลาแบบกำลังเนื้อหวานๆเลยบอกคุณยายกินแล้วบอกชิมแล้วบอก
กินแล้วชิมแล้วแซ่บๆพอดีกิน กระดูกอ่อนอยู่
อืม
เอาปล่อยอันมันล้าแล้วมันเลยได้ง่ายซ้ำนี่ละ
ตัวยัง หลายคนบอกคือเลี้ยงโดนแล้วคือยังตัวซ้ำเก่าเนาะ
ป้าเราเอามาทีแรกมันเท่านิ้วก้อยดีได
เอามาเรียกมันน้อยๆหนึ่ง
อืม
มาตำทูปิ้งปลาข้าวตำราป่ะยาย
เข้าตำรา
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดละ คนในเมืองยันหากินยากอยู่ ถ้าเฮาคนบ้านนอกหากินง่ายได้ กินพื้นบ้านเฮา
ตัวน้อยกัน ปลาตัวนี้กัน สามตัวเศร้าไปด้วยนะ
เออ
ห้าสิบ
เอาอย่างจะซื้อน้ำมันเมียตอมอยู่ดิ
ปีเสร็จแล้วสามตัวอาจจะเป็นห้าสิบบาท
ตัวน้อยๆจะมีนะวันนั้นเขายากนี่
สงสัยแม่ชาติหิวแหงก็เลยไม่เรียกเพื่อน
ครับมากินน้ำกัน ปิ้งปลา ตำรวจได้ปิ้งฮ้อนๆเลยครับเนี่ย
กินบ่อยอยู่บ่ชา
เอ่อไม่บ่อยนะอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง
ไม่ค่อยได้กินได้ไปมอนะมันมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆที่อันนั้น ตัวน้อยๆแบบนี้ไม่ค่อยได้กินสักเถอะ
มันปลาซีพีนั่นน่ะ
มันกระดูกแข็งแล้วนะนี่กระดูกอ่อนแล้ว
ยังแสบอยู่ค่ะอ่อมอ่อมเนินมันมัน อุ่นอีกอะยังแสบคือเก่า อืม ข้าวเที่ยงที่โคกหนองนา มาค่ะ เว็บจีนทุกคน
กินฮ้อนๆช้อนกลางค่ะว่าฮ้อนอีหลีนี่กินพร้อม
นี่ค่ะวันนี้เดี๋ยวขอตัว เอฟ ซี แล้วเนาะคลิปนี้กะตั้งแต่เฮาไปตึกสะดุ้งยุบอันยุบอเฮาเองนะคะไม่ได้ไปซื้อของไผ่เลย <laughs> แล้วก็ไปเก็บทั่วปีที่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาปีใหม่แล้วก็ ยังกินได้อยู่นะคะปลาตัวน้อยๆเนื้อกำลังหวานๆเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ปิ้งลูกชิ้นเนื้อเข้ากันทุกอย่างนะคะมีอ่อมเนื้อพร้อม มาเบอร์ไม่อย่างที่จะมีแต่อยากเอิร์เอฟซีมากินน้ำกันเนาะ
มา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 กินน้ำกัน
มากินน้ำกันเนาะเออแต่ต้องขอตัวแล้ว เอฟ ซี ก็สีน้ำลายเหยน้ำเฮาแล้วล่ะเนาะ <laughs> ขอตัวแล้วนะคะ เกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ด้วย ก็รอติดตามคลิปหน้าว่าเราจะมีเมนูอย่างที่นาศาสตร์นำเสนอบอเรื่องนั้นนำเสนออย่างกระทาติดตามน้ำเด้อแล้วก็รอติดตาม โปรเจกต์เอ่อน้องสีนุ่นด้วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะ กล้วยสาวผู้ไทยด้วยนะคะ ทักไลน์มาเลยนะคะ โฆษณาเข้าทุก เอ่อตอนนะคะ ในช่องน้องสีนุ่นนะคะ โฆษณาเองนะเข้าเองนะคะ โอเคขอตัวไปแล้วนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆได้กินอันตำทั่วปิ้งป่าคือเฮากะขอให้ได้กินเด้อขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว
แล้ว